เครื่องร่อนไว้ดีล่ะ
อ้า
พอดีเลย ใกล้เช้าพอดีเลย ผมมาฟาร์มเวลกัน
<laughs>
ขออนุญาตฟาร์มเวลนะครับ
อุ้ยตรงนี้โอ้โห <laughs> วันนี้เบลเรามันจะสวรรค์มาหาตามล่าพวกมึงอ่ะ <laughs> เลยเบลกูตามมาตามล่าพวกมึงไง
<laughs> สวัสดีเพื่อน อืม
เฮ้ยกระเป๋าได้กระเป๋า skeleton มาด้วยอ่ะ
อ่า
มัน drop หายมาเลย เฮ้ย Enderman Enderman Enderman
ระเบิดจนได้
โอ้ยล้างบาปเสร็จแล้วก็ไม่ทำทำนี้ต่อเลย
<chuckles>
เราควรเราต้องพูดไงดีใจบุญหรือใจบาปดี
อืมโคตรบุญ
นี่ไงเราเราส่งพวกมันไปลงลงนรกลงนรกเสร็จไงแล้วเราก็ลงนรกไปฆ่าพวกมันอีกแล้วมันขึ้นสวรรค์ขึ้นขึ้นสวรรค์ไง
<chuckles> <chuckles> โคตรแย่
หลักการเหี้ยมากอะ
<chuckles>
ตรรกะโคตรห่วยอะ
<chuckles>
เฮ้ยนี่ไงฆ่าแกะเลยเอาเนื้อมานี่
คุณลงมาแล้วใช่ป่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรา
ไปอีกที่
จะไปไหนอะ Twilight หรือว่าไปไอ้
ไปทำอะไรดีกว่ามันง่ายกว่าทำอะไรดีกว่าง่ายสุดละ
สีเงิน Twilight เหรอ
เอออุ๊ยมีเกิดอะไรขึ้นเอ้ยให้อาหาร
ก็เมื่อกี้ก็นี่ไง
ให้อาหารสัตว์ให้อาหารสัตว์
เอ้ยผมอยากรู้ว่า ไอ้นี่มันจะปลูก <coughs> จะปลูกที่นี่ได้ป่าวะ
ฮะ
ไอ้ ต้นทองอะลองปลูกดู
เออเดี๋ยวลองดู ไอ้ต้นเพชรแม่งโคตรเสียดายเลย
เออต้นนั้นน่ะเอ้ยนี่ไงแอปเปิลแอปเปิลขาวลองกินดู
ได้อะไรไหม
ฮะ ได้
ได้อะไร
ไม่รู้มันมันเขียนว่ารี อะไรวะ Remedy คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะคุณลองมาลองกินดิ อ่านพี่อ่านถูกไหมผมไม่รู้อะ
คุณได้กี่อันนะได้มาสองอันเหรอ
สี่ห้าอันกินไปแล้วอันหนึ่งเหลือสี่ละ หรือว่าไม่ตายวะ
ฮะ
มันเขียนว่ารีสักอย่างอะ
โอ้ยเสียง Enderman ดังเว้ย
อ๋อไข่พวกนี้ก็ไข่ปกตินี่หว่า เออ ถ้าเราปาได้ตัวอะไรมาวะ
ลองดู
ปาไม่ได้โอเค
ทำอะไรไม่ได้เลย
มันทำอาหารได้
มาปลูกต้นต้นทอง ตรงนี้เลย เอาดิมาเดี๋ยวเอาผงกระดูกมาหน่อย
อืม ผงกระดูกเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าโอเคผมจะลองผมลองกินดูเว้ยมันมันมันมีบอกอะไรด้วยวะได้เลย ค่อยๆกินแล้วกัน อุ๊ ได้รี
เฮ้ย ได้แล้ว
รีไม่
นี่ไง ต้น ต้นหนึ่ง นี่ โคตรสวย
เอ้ยมันมีสีหรือว่ามันได้แค่สีสวยวะผมตีเอ้าไม่ไม่มีอะไรหรอกเลยเหรอ
ไม่ก็สีสวยเหรอ
แล้วไอ้ต้นนี้ต้นนี้คืออะไรทำทำไม่ได้วะ
ต้นไหนอะ
ไอ้ตรงเนี้ย
เฮ้ย เราต้องรอดูป่ะ
เออ
เผื่อผงมันอาจจะตกลงมาข้างล่างแล้วกลายเป็นเศษทองให้เราก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะตีแล้วไม่ได้เลยเลย รอรอรอดูก่อน
ไป
อืม
ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวห้อยห้อยแกะก่อน ไป วู้ เอออุ้ยตกใจ
โอ้โห แล้วทำไมเราต้องมาเกิดตรงนี้ด้วยเนี่ย
ใช่เหรอ
มืดอย่างเงี้ย ทำไมต้องมาเกิดในโซนมืดอ่ะ
เออเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนที่ไหม
หนึ่ง สอง เปลี่ยนได้เหรอ
ไม่สร้างอีกประตู
ไปดิ
ประตูนี้ก็คือเป็นเป็นประตูเน่าแล้วกันเนาะ อะไรวะ
ทำไมต้องไปเกิดในโซนมืดอ่ะ
เออ
โคตรแย่เลย
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
เอาแล้ว แล้วทำไมคุณมีตัวนั้นน่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คุณค้าอะไรมา
ไม่ได้ค่ะผมผม
มีน้องยิ้มด้วย สองข้างเนี่ย
น้องยิ้ม <laughs> ได้มาไหนไม่รู้
ได้มาจากไหนอ่ะ ฆ่าบอสนั่นแน่เลย เฮ้ย คุณ คุณลองเอา เอามาดิ ลองเอาอัครามาดิ เออ เดี๋ยวคุณดูนะ เห็นไหม เห็นน้องยิ้มปะ
ไม่เห็น เฮ้ยนี่ไง
เนี่ย เห็นปะ เห็นน้องยิ้มปะ <chuckles>
แล้วเดี๋ยวมันตีแล้วโดนโจมตีแล้วมันได้อะไรบ้างไหนลองดูดิไม่รู้กดอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยน่ารักดีอ่ะ
อู้ติดสถานะอะไรก็ไม่รู้แม่งไม่บอกด้วย
หรือว่ามัน มัน ถ้ามีน้องยิ้มแล้วมัน เอาน้องยิ้มทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
โอเค
เอาน้องยิ้มมันจะมีวันหายไปน้องยิ้มเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจ
ทำไมน้องยิ้มมันตามเราตลอดเลยวะ
มีความสุขไงอยู่กับเราอะ เอา ดอกไม้
โทษที
เพื่อ
<chuckles> โทษที <chuckles> ก็ผมเดินไปน้ำแข็งอ่ะ
ถอดออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะฆ่าคุณทิ้งแม่งแล้วก็เอาศพ
ไม่เอา <chuckles>
ศพคุณไปทำ
ไม่น้องยิ้มจะไม่มีวันหายเหรออยู่กับเราเงี้ยเหรอ <chuckles>
เอ้า โอเค
อ่ะเฮ้ยน้องยิ้มคุณติดไฟอะ
<laughs> ไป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 
<laughs> ไฟไหม้น้องยิ้ม อ่ะ let's go ล่ะ
ดูก่อนว่ามันมันเป็นที่ใหม่เปล่า What the fuck ทำไมที่
ที่เดิม บ้าเอ้ย
ออกแม่งเลย
มีวิธีเดียวอ่ะ
คืออะไร
อุ้ย มีวิธีเดียวคือเราไอ้นี่เว้ย
เดินไปเรื่อยๆ
เราต้องออกใช่แล้วก็เอา waystone ไปปักแล้วค่อยทำลายตรงนู้น คุณคุณเข้ามาคุณเข้ามาคุณเข้ามา
โอเค ประเด็นผมกำลังเอาหาเวหา waystone หยิบเอามาก่อน waystone มีหนึ่งอันโอเคไป โอเคผม
น้องยิ้มหายไปจากผมแล้ว
เสียงอะไรวะ
เอ้ยก็ถือว่าฟาร์มไงถือว่าฟาร์มฟาร์มคุณฟาร์ม แค่ฟาร์ม อ้าวผมตีคุณนี่หว่า
ไอ้เวร ออกทางไหนอะ
เฮ้ย torch เราต้องใช้ torch แล้วอะเดี๋ยวนะ อ๋อ torch ไม่ได้นี่หว่าอันเนี้ย
ไปทางไหนอะ งั้น
ชิบหายแล้ว
ทางนี้ตามมา
ตรงไปปะตรงไปเรื่อยเลยเออ
ทำในเกมเฮอร์เลยควายเอ้ย
ก็ถือว่าเป็นนี่แล้วกันที่ฟาร์มเวลแล้วกัน
เอาดิมันให้เวล
แล้วมาตรงไหนไม่มาแม่งมา
เออ
โซนมืดไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยนี่อะไร
อุ้ย ไม่รู้อ่ะ อ๋ออันนี้มัน dungeon นี่เอ้ยไม่ใช่ dungeon บอสบอสมันคือบอสเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย
เราเราเราหาทางออกก่อน เฮ้ยคุณอย่าไปไกลดิคุณอย่าไปไกล เฮ้ย
เฮ้ยคุณมีแผนที่ไหมเนี่ย
ผมไม่ ผมไม่ได้กระโดดสองชั้นได้เหมือนคุณนะฮัลโหล คุณเลย
โอ้รีบบอกเถอะผมเจ็บแล้วเนี่ย
ตาจะบอด ไปไปต้องรีบไปไปเดินเดินเดินไปเดินไปเดินไปได้ วิ่งไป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 
ไม่รอนะ
ผมก็พยายามดูแสงจากคุณเนี่ย เฮ้ยเหมือนจะออกได้แล้วหรือเปล่า เหมือนจะออกได้แล้วหรือเปล่า มีแค่ตรงแม่น้ำเลยวะที่มันดูสดใสเฮ้ยออกได้แล้วได้แล้วโอเคโอ้โห เฮ้ยไปหาที่ปักเวปะ
ไปบ้านไปบ้านไปบ้านไงบ้านเอาง่ายสุดแล้วอยู่แม่งเลย
ไปนึงนะไปนึงนะ ตรงโอ้โหตรงกระตุกอะ
โอ้กระตุกอะไรเนี่ย monster เยอะขนาดนั้นเลย
ที่บ้านหลังนี้เหรอ
เออ
เอ้า เฮ้ยแต่บ้านหลังนี้มันกระตุกว่ะ เราออกไปปะ ออกป่าจากออกจากป่า
ไปกลับเถอะที่นี่แม่งห่วยมากเลย เออแล้วงั้นงั้นเป็นการท่องมิติเฉยเลยกันเนาะง่ายดี
จะไปมีอีกมิติหนึ่งเหรอ อ๋อ
ไป
ไปมิติหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ โฮมแม่งใช้สามเวลเลยโคตรเยอะ
บ้านเรา go home เอ้าผมมาพึ่งได้ไงวะ
โฮมอ่ะคลิกคลิกเข้าบนเน็กไปดิ
ไอ้เชี่ย ไม่ทันแล้ว เลเวลผมมีไม่พอ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แล้ว
ทำไงอะทีเนี้ย
หา หรือไม่ก็ตาย
ฆ่าผึ้งเหรอ บ้าหรือตายของผมก็ตกอะดิ
ผมเตรียมเวลไว้
ฆ่าผึ้งแม่งเลย
นี่อะไรวะโกอะไรเนี่ย
มา เข้ามาเพื่อน ผึ้งเข้ามาให้หมดเลย มา
ผึ้งติดบัฟน่ากลัวกว่าเยอะเลย ผมเจอผึ้งติดบัฟนะ
ไป
อืออ่า โอ้สวย
ได้หนังสือมาแล้วด้วย
สวยจริงๆผม
อุ้ยสวยมาก
ผมไม่เห็นไม่ได้หนังสืออะไรมาเลย
หนึ่ง สอง หนังสือเหรอ นี่ไงผมได้มาแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ไหนวะ อ๋อ มัน มันอัปเดตในหนังสือในนี้ไง
อ๋อเนี่ยเหรอโอ้เยอะจังเลย
เออ
Moonstone เพโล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 ไปแล้วเอา
ทำไมคุณ คุณดูได้ไหมผมดูไม่ได้วะ
อะควาก็กดให้มันดีๆดิไดโนพาร์คไม่ใช่ละ มีมีกี่หน้าเนี่ย
ไหน
อู้เยอะจัง
ไม่ผมมีหน้าเดียวอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยคุณแม่งกวนตีนว่ะ
เดี๋ยว อุ้ยมีถ้ำด้วยถ้ำมาดูง่ายน่ากลัว
ไหนอะมีอะไรบ้างอะ
เสียง เสียงมันน่ารำคาญวะ
นี่มันทิ้งไปเถอะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
นี่เห็ดเหรอ
ใช่ เฮ้ยผมอยากได้พอดีเลยเห็ดอันเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่เห็ดอันนี้ ผมอยากได้แค่เป็นบล็อกเห็ด ช่างมันเถอะ ไป
โอ้ ได้อะไรมาด้วยอะ
อะไรอะ ได้อะไรนอกจากต้นเห็ด
เรา
เห็ดงอกเห็ดย้อย
โอ้เห็ดนี่จะเป็นพลังงานได้ได้ด้วย หมัวส่วนชิบเป๋งเลย ไปตรงไหนดี
ไม่เห็นมีมอนไม่เห็นมีอะไรเลยสักตัวเดียว
เออไม่มีเลยเลย ไป มันที่นี่มันเป็นไอ้นี่ฤดูหนาวอะ โอ้แม่งเงยเวรแล้วอะฮะไอเลือดการเลือดผมมันหายไปแล้ว ใส่ต้องไป
ผมไม่มีรีเลือดมาตั้งนานแล้ว
What the fuck นี่อะไรอะ
อะไรวะ
เฮ้ยฟังดิผมไม่รู้คืออะไรเนี่ย
เขาก็ขุดดิ
เฮ้ยคุณปาดไปปาดมาไม่หยุดเลยเนี่ย
เนี่ยแค่เนี้ย
ฮะ เสียงเข้าตัวใครเสียงมันเข้าตัวใครวะ
ไม่รู้ว่าไม่เข้าตัวผมแล้วกัน
Moonstone เหรอ Moonstone shard แค่เนี้ย
อืม แค่นั้นแหละ
ทำแค่เนี้ยเออมึงอย่าทำเลยควายเอ้ย
<chuckles>
เฮ้ยมันมีชาวบ้านด้วยอะแล้วนี่อะไรอะ
ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน มีเหรอ ไหนไม่เห็นมีเลย
มีตรงนี้มีชาวบ้านด้วยอันนี้อะไรอะ I seen this to เหมือนอาวุธในโลกของเรามันใช้ที่นี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะ เก็ตไหม
ก็รอดู ก็ลองดู
ไปถึงการขุดลองลองดูอะไรล่ะก็ลองกันนี่ไงไม่ได้ดีๆเลยต้องทำอะไรอ่ะ
อะไร
เราต้องไปทางไหนเนี่ย
คุณอยู่ไหนเนี่ย
มีแมทมีมีแผนที่มีแผนที่ไหมเนี่ยฮะ
คุณขยันหายนะ ไม่มี มีผมจะถามทำไม
แผนที่อะของมดน่ะ
ไม่มี
กดตัวเองไม่ได้ไง
ไม่ได้ เฮ้ย อันนี้มีอะไรเบอร์รี่เหรอ
อู้นี่มันเบียวเบียว เบียว <laughs> โคตรเบียวคุณบี
ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ มอนก็ไม่มี ทำไมโลกนี้มันดูจืดชืดจังวะ เราต้องไปตามหาอะไรอีกอะ
ว้าย หวัดดี อุ้ย
แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ได้เนื้อสีฟ้ามาด้วยอะ
กินได้ไหมเฮ้ยกินได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังถังน้ำสีแดง
ฮะ
<laughs>
อะไรอะ ไหนถังน้ำสีแดง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ <chuckles> ก็ถังปกติเปล่า
มันใช้แร่ทำวะอ๋ออ้าวคราฟไม่ได้เหรอ
อ๋อ ของ rare item เหรอ
โอเคเก็บไว้กัน
หาอะไรวะ
พวกนี้มันขายได้บ้างเหรอ
น่าเอาไปด้วยนะไอ้หมอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็นั่นไงเห็นเปล่า ถ่านอะ
ถ้าเราหาได้เอ้ยเดี๋ยวเออมันมันเป็น fishing man มันเป็น fishing ป่ะ
ไม่รู้อะ
มันขายปลาด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นนะ แล้ว Fishing อะไรขายถ่านวะ
เออว่ะเออโง่โง่เนี่ยขายถ่านแต่ขายมันขายปลาไว้นะเมื่อกี้ผมเก็บพืชของที่นี่ไปด้วยนะ
เอาไปทำอะไรอะ
ผมไม่รู้มันมันทำอะไรได้ผมก็เลยเอาเก็บไว้ก่อน
ไปวิจัย
ไม่ใจเว้ยที่นี่ค่อยไปหาข้อมูลแล้วกลับบ้านไปทำนั่นทำนี่ก่อนแล้วกันที่นี่ไอ้นี่มิติชื่ออะไรก็ไม่รู้ตั้งชื่อ
Twilight Forest ก็ไม่รู้ว่า
เออไม่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไอไอตัวงู
บอสอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ว่างูอยู่ตรงไหนไงแต่บอสบางตัวรู้อยู่
แต่มันต้องเรียงเรียงไปไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเรียงหรือเปล่าไงที่ที่แต่ที่เราเล่นมันเป็นไอ้นี่ไงเออไม่รู้
ไอ้คุณไปติดคำว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จังเลยวะฮะ
บางอย่างบางอย่างก็รู้บางอย่าง
คุณเป็นญาติเขาเหรอฮะ
ยากใคร
คุณเป็นญาติกับคนคนนั้นเหรอ
คนนั้นแล้วคนไหนไม่รู้เลย
นั่นแหละไอ้คนที่มันชอบพูดว่าไม่รู้ไม่รู้อะ
ก็ก็ไม่รู้ไงคนไหน
<chuckles> <chuckles> เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ
ไม่รู้ ที่นี่มันสวยไหมก็สวยแหละแต่มัน เออ monster มัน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 มีปะ
มีอยู่นะแต่ต้องเป็นตอนกลางคืนละมั้ง มันก็มีแค่ตัวเดียวเท่าที่เห็นอะ
มี เออ ในถ้ำก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ
บ้านอยู่ไหนอะ
ฮะ
เออปะ
โอ้โคตรเน่าเลยที่นี่
ดึบดุยดึบดุย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียง จี๊ดหูมาก เออ โอ้
เอาฟ้าไม่หยุดเลย
มีออร่าก็สวยอยู่นะเนี่ย
โอ้
ไม่ตีไกลวะ
ไม่ไปแทงทำไม
ดูระยะการตีอย่าตีไกลดิ วิสวยอยู่นะเนี่ยเวลามีออร่าเนี่ย
ปะ
ไปไหน
ไปนรกดีกว่า
เก็บเก็บของก่อนก็ได้ของมันเต็มตัวเลยมาไหนก็บางอันมาไหนก็ไม่รู้ เก็บไฟแช็กเก็บของปัญญา อ่อน มีน้ำแข็งอะน้ำแข็งทำอะไรได้เนี่ยอ๋อน้ำแข็งใสนี่หว่า
แข็งใส่เอาชิบหายผมทิ้งขวาน ทิ้งหอกเฉยไอหมอนี่
แล้วไอ้นี่มันเอามาใช้โลกจริงได้ไหมเนี่ย
อะไรเออว่ะลองดูดิ
เผาเผาเออเผาในโลกจริงกันได้ไหมเนี่ยไม่รู้ไม่ไม่ลองก็ต้องไม่รู้ละ
ลองดู
เออ รู้ก่อนว่าโอ้ยดูดิดูวิธีการคราฟดีกว่าน่าจะง่ายกว่า อ่าตอนเป็นแร่ ไม่มีอ่ะไม่มีไม่ไม่ไม่มีอ่ะเหมือนจะเหมือนจะได้เหมือนกันแหละ แต่แต่การแต่พลังมันต้องเป็นนี่เนี่ยเป็นเห็ดอะ พลังเห็ดอะ
พลังเห็ด อืม
เออ มีดาบ มีดาบจิ๋วด้วย ไม่ดาบจิ๋วด้วย
เออดาบจิ๋ว
นี่ดิ <laughs>
<chuckles>
เฮ้ยผมผมผมมันเหมือนไอ้นี่เลยเทคไอ้แบบว่า resource pack เมื่อสมัยเมื่อเมื่อคนชอบเล่น พี วี พี อ่ะก็ชอบเอาดาบไปลิกไปซี่ไปตูไปตูไปตีกันอะ <laughs> คือคุณเคยเห็นอะไม่ต้องเอาอะไรไปตีกันด้วยวะ
หมดแล้วไป
แม่งน่าน่ารักจริงๆห้อยก่อน
ไปยังไปยัง ชิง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  ผมต้องการไปฟาร์มมากๆเลย
แล้วอาหารนะไม่ไปอ่ะ
อาหารมีแล้วถึงจะไม่เยอะก็เถอะ ไม่อาหารร่อยหรอแล้วมากเลย
เออถ้าเราไปที่นู่นถ้าเราเจอไอ้พวกแบบหมูอ่ะไอ้หมูแบบไอ้นี่นะไอ้ไอ้หมูตัวบอกโบตัวบอกควายอ่ะ
กินได้หรือเปล่าเหอะ
ฆ่ามัน ฮะ
กินได้หรือเปล่าเหอะ
ได้
หมูในนรกใช่ป่ะ
เออถ้าถ้าไม่ทำทำอาหารนะกินได้แน่นอน ทำอาหารก่อน เสียงตายเลยกู
<chuckles> โคตรกระหลงกงเลย
ผมต้องการฟื้นพลังกลับมาเหมือนเดิม โอ๊ะ ต้องกินไอ้ที่เป็นน่องๆแน่นอนแล้วถึงถึงถึงกลับเออลืมกิน ผมจะกินไอ้นี่อยู่นะ
ฮะ
นี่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  อันเนี้ย
เออว่ะ ผมมีอยู่นี่ว่ะ
สนใจตีตีสนใจตีกันให้เจ็บไหม
เอาละ อู้
ตีมันทีตีมันที
เฮ้ย ทุกอย่างเต็มหมดเลยเว้ย
ตีแบบเอาให้มันเจ็บเจ็บเจ็บไปเลยอ่ะ
อ่ามีคนช่วยตีด้วย
มันกระจอกอะผมต่อยมือเปล่าแม่งยังตายเลยเนี่ย
<chuckles>
ฟาดไปเรื่อยๆเลย
ชอไอชอ
โอเคลองกินดูเนี่ย วู้
โคตรดี
เฮ้ยมันเพิ่มหลอดเลือดผมด้วย
ใช่
อุ้ยของดีอยู่เนี่ยผมได้รีเลือดกลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้ว งั้นเป็นเอามาเป็นอาหารฉุกเฉินนะ
<chuckles> มีแค่อันเหลือผมเหลืออันเดียวแล้ว
ผมเหลือ
<chuckles>
เหลือหนึ่งอันอะ
ผมเหลือสีทองอันเดียว
โอ้ยอาหารแม่งทับทับทับทำแม่งไปเถอะ เดี๋ยวไอ้พวก หมูไก่เนี่ยก็มีเต็มก็มีเต็มแล้ว ไอ้เนื้อเน่านี่มันมันทำอะไรนะนอกจาก นอกจากสิ่งที่เรียกว่า ไอ้ฟาร์มเห็ดฟาร์มเห็ดฟาร์มเห็ดของคุณเนี่ยใช่ปะ ใช่ไหม
ทำไม ฮะ
ไอ้ที่มันมันมันเป็นหน้าตาเหมือนเหมือนก้อนๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะใช่ปะ
หน้าตาเหมือนก้อนอะไรวะ
เนี่ยคุณเอาไอ้ไอ้นี่ไปดูดิ เนี่ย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  ดูดูการ craft มันอะอันแรกอะมันจะเหมือนอะไรไม่รู้อะออมแกนิกออร์แกนิกอะเออ มันคือ
อ๋อเออ ใช่ ๆ ๆ อันนี้คือเห็ด เห็ด ใช่ โคตรดีใช่
เห็ดเหรอเอ้า แล้วก็แล้วแล้วก็สร้างได้ได้นี่หว่า
เออ งั้นเราเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บมันไว้ ผมก็ทิกไปเยอะเหมือนกัน
ไม่เราสร้างได้เยอะเยอะอยู่นะเพราะว่าผมมีไอ้นั่นมันเรามีนั่นอยู่นะไอบีไอแห้งๆอะไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอที่ราคาไปเนี่ย
ไหน
ที่ราคาไปเนี่ยมีอยู่ในกล่องตรงฝั่งนู้นอะ หรือสักที่
แท่งเนี่ยเหรอ?
เออ มีเยอะอยู่นะ มีในกล่อง
ก็ดี
ไปให้อาหารมัน
เออ อาหาร
ไปให้อาหารสัตว์ก่อน แม่งรุดหนาวโคตรไวเลย เฮ้ย เองเริ่มจะกลับประตูแล้วเหรอ
ไปฝากเก็บเห็ดให้ผมด้วย
เห็ด
เออ ทิ้งไปเสียไอ้ดาบเล็กกระจ๋องเนี่ย
เฮ้ยน่ารักดีเก็บไว้
เก็บไว้อีกเหรอวะ
เฮ้ยผมอุตส่าห์เจอแม่งตั้งสิบกว่าอันในกล่องเดียวอะ
เก็บไว้ทำมะเขือ <chuckles> สิบ กว่า โคตรน่าภูมิใจนะไอ้เหี้ย เจอ สิบ กว่าอันในกล่องเดียว
<laughs>
<chuckles>
ออร์แกนิก yeah ออร์แกนิก ออร์แกนิก yeah มันต้อง yeah ไอเพลงนี้มันต้อง yeah ให้อาหารโอ้โหไม่มีไม่มีเมล็ดเลยนี่หว่า เอ็งกินขิงเป็นไหม เองอะ เอาต้องเอาเมล็ดอะไรใส่ให้แม่งวะเนี่ย เอ็งกินเมล็ดสิ่งที่เรียกว่าอะไรวะมันคือเมล็ดอะไรวะ
หือ
เออกินได้ดีกว่าอันนี้ มันเป็นเมล็ดอะไรอะ pepper seed เหรอพริก ถ้าตามปกติไก่มันกินได้เลยใช่ไหม
Pepper น่า ไม่รู้ว่ะ Pepper Pepper ผมขัดอาวุธแป๊บ
ทำไม durability มันขึ้นยากจังวะ ค่าป้องกันเนี่ยเอ้ยได้แมนได้แมน